เราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับ ไม้ละ3 บาท มาลองชิมกันได้นะครับ ชิมฟรีครับ เรากล้าท้าให้คุณลอง ไม่อร่อย
โอ้ไดโนเสาร์เต็มเลยอะ
ไม้ละ3 บาทครับ
ไดโนเสาร์
ขนมเปียกบะหมี่ไม้ละ 3 บาท
นี่ไง
อร่อยสะอาด
อืม
เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับ
อืม เยอะเลย KFC ฮักหมอ เวทีหน้าฮักหมอ ฮักหมอ อะไรอ่ะ ลงกัน S S เอ้าเวทีเล็กๆ ทีมงานแสงสีเสียง Let's go let's go let's go baby ยินดีต้อนรับฉะเชิงเทราฮะ ฉะเชิงเทรา Welcome to ขอนแก่นนะฮะยินดีต้อนรับชาวฉะเชิงเทราทุกคนนะฮะโอ้โห8328มาเจี๊ยบ วู้ฮู้ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้น้ำฮะมีน้ำให้ตรงนี้ เวทีฮะ เดี๋ยวเราไปซอยโลกีหน่อยฮะซอย หน้าไอ้นี่นะ ไอ้ 99 บาร์ เดี๋ยวเราเพิ่มความสวยนิดนึง Walk away ยังไม่จบกันนะตอนนี้ โอ้โห สีรถ นี่โอ้โห โอ้ นี่ฮะนี่ฮะในที่นายบาง นี่ด้านหน้าครับโอ้โห ด้านหน้าครับปาร์ตี้กันยาวๆ หน้าสวนสุขสันต์ขอนแก่นนะโอ้โหโซนนี้ผมว่าเดือดแน่นอนนะ โซนนี้ผมว่าเจ๋งสุดแล้วสุขสันต์ขอนแก่นเนี่ย หน้าสุขสันต์ขอนแก่นผมว่าเดือดเดือดจริง เดือดไหมคุณเซอร์ คุณเซอร์มาแล้วคุณเซอร์จะหลงไหมเนี่ยฮะ
ว่าผมต้องใช้
คุณเซอร์ต้องมัดเชือกผูกเชือกไว้กับ daddy นะถ้ามาเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาเชือกผูกกันเลยนะ โอเคไหม
โอเค โอเคสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวสาวๆลาก daddy ไปไกลเลย daddy ยุ่งเลยนะ อันตรายมากเลย
เอาโอเคไหม
โอเคสิ เอาด้านนี้ยังมีเวทีฮะโอ้โหถนนเลื่อนลมนะ เลื่อนลมก็ยังมีโอ้โหนี่ เวทีนี้ ใหญ่สุดแล้วเนี่ย โอ้โห หน้าบ้านนี้ ตลาดต้องแปด ตลาดต้องแปด คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่น่าเอารถเข้ามาฮะเพราะว่า คนจะเดินเนี่ย จบการรายงานนะครับ ตอนนี้ 10:15 น.วันที่ 13 ปิงปองรายงานน้องกุนซือ อยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ไปด้วยกันไหมจ๊ะ